สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ล่าสุด BITCOIN ยังคง sideway ป้วนเปี้ยนอยู่โซน 52,000 ดอลลาร์ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ ผมเลยมาอัปเดตสถานการณ์ BITCOIN ในภาพระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกันว่าแนวโน้มของ BITCOIN หลังจากนี้จะเป็นยังไง และในภาพระยะกลางหรือระยะยาวล่ะ มีอะไรต้องจับตาหรือโอกาสของ BITCOIN จะไปถึง 58,000 ดอลลาร์ได้เลย วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์พร้อมทั้งข้อมูลที่น่าสนใจ ที่ผมเตรียมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน ตั้งใจฟังทุกวินาทีให้ดีนะครับ ไปรับฟังพร้อมกันเลย ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 เดือน 2 แล้วผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อยากให้เพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับใครที่เพิ่งได้มารับชมเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับและใครที่อยากเข้าออนไลน์เทรดแบบนี้นะครับผมก็มีพาอัปเดตแผนเทรดเล่นสั้นไปแล้วในวันนี้นะครับก็อยู่1เหรียญเนาะแล้วก็ปิดกันไปแล้วนะครับยังไงใครอยากเข้าห้องไลน์แบบนี้นะครับแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขทั้ง4ข้อที่อยู่ใต้คลิปของผมเนาะแล้วก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับผมขอรับคนที่เทรดจริงและรับจำนวนจำกัดเท่านั้นครับวันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาอัปเดตสถานการณ์ของ BITCOIN ในภาพระยะสั้นกันดีกว่านะครับซึ่งเรามาดูในส่วนของสภาพคล่องกันก่อนเลยเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าผมมองว่า BITCOIN เนี่ยจะ sideway ตั้งแต่โซน 50,000 จนถึง 53,000 ดอลลาร์ผมหมายความว่าไอ้ช่วง 51,000 จนถึง 50,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดรับสำคัญที่มีโอกาสทำให้ราคา BITCOIN ได้มีการเด้งได้นะครับแล้วก็ 53,000 ผมว่ามีโอกาสที่ราคา BITCOIN จะขึ้นไปถึงค่อนข้างสูงด้วยพฤติกรรมที่เขามักจะทำไว้ในช่วงนี้ครับก็คือผมทำเป็นเส้นสีเหลืองๆเอาไว้แบบนี้เนาะผมมองว่าเขามีการย่อเด้งย่อเด้งนะครับตามในฝั่งของเส้นฟิโบนัชชีต่างๆเช่นเส้นนี้นะครับย่อเด้งมาเส้นถัดไปเด้งมาเส้นถัดไปอันนี้เด้งมาเส้นถัดไปแล้วนะครับก็ยังไม่ยอมหลุดยังคง sideway อยู่นะครับ MACD ยังคงตัดกันเหนือศูนย์ใน time frame 4ชั่วโมงอยู่เรามาดูภาพเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนาะซึ่งผมได้ทำในฝั่งของสภาพคล่องก็แนวต้านเอาไว้นะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเส้น2เส้น นะครับซึ่งผมได้พูดในไลฟ์ล่าสุดไว้ว่า 53,000 ดอลลาร์ผมมองว่าจะมาถึง นะครับแต่ว่าการที่จะมาถึง 53,000 ดอลลาร์นั้นเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามาถึงนะอันดับแรกฟังให้เข้าใจก่อนนะว่าผมมองว่ามาถึง เรารอดูนะครับว่าการที่มาถึง 53,000 ดอลลาร์นั้นแท่งเทียนบริเวณโซน 53,000 ดอลลาร์ปิดแบบไหนนะครับจะมี2กรณีนั่นแหละนะครับกรณีแรกนะครับแท่งเทียนเป็นสีเขียวๆแบบส่วนกรณีที่2นะครับ แท่งเทียนโซน 53,000 ดอลลาร์ดันปิดแบบนี้นะครับปิดเป็นสีแดงนะครับอยู่ที่ว่าแท่งเทียนปิดแบบไหนนะครับผมก็เลยทำกรณีไว้แล้วว่า 53,000 ดอลลาร์เนี่ยผมมองว่ามาถึงแหละแต่การขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเราจะ action ในการ TP เลยไหมจะขาย BITCOIN ออกมาขายเอาคอยออกมาด้วยเลยหรือเปล่าจากสาเหตุที่มาที่ไปนั่นก็คือ1มีไส้เทียนหรือมีแรงขายที่ เพิ่มเข้ามาไหม แรงซื้อนี่อ่อนตัวไหมโมเมนตัมนี่เกิดสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับ หรือสัญญาณการกลับตัวอื่นๆมีไหม ถ้ามีนะครับ เราจะยอม cut loss ตรงนี้ออกมา หมายถึงว่ายอม TP ออกมานะครับเพื่อนตรงนี้เราจะยอม TP ออกมา เพราะว่ามีโอกาสนะครับที่เราจะโดนทุบนั่นเอง ถ้ามีนะครับเราจะยอมนะครับ ถ้ามีเราจะยอม แต่ถ้าไม่มีนะครับ แม่เหล็กที่มันดึงดูดเราในโซนถัดไปนะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่าผมทำลูกศรเป็นสีเขียวๆไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นสีแดงเนี่ยผมเถิบมาตรงนี้ชึบนะครับ เป็นกรณีนี้นะครับ 53,000 และมีแท่งเทียนสีแดงๆเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้ ส่วนกรณีถัดไปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาเบรกย่อเบรกย่อเบรกย่อตามลูกศรสีเขียวอยู่ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยให้นัยยะสำคัญว่า 53,000 มาแน่ และกรณีต่อไปถ้าปิดแท่งเทียนเขียวๆบริเวณ 53,000 ดอลลาร์แบบนี้อีก แสดงว่าแม่เหล็กที่จะดึงดูดของเราเนี่ยนะครับอาจจะดึงดูดไปถึงฟิโบนัชชีที่ 78.6% หรือราวประมาณ 57,000 ดอลลาร์ขึ้นไป จนถึง 58,000 ดอลลาร์ นี่จะเป็นนัยสำคัญที่ 2 ที่เราจะ run trend bitcoin และก็เอาคอยกันต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ bitcoin โซน 53,000 ดอลลาร์ปิดแท่งสีเขียว ผมจะมองว่า 57,000 หรือ 58,000 เนี่ยจะเป็นเป้าถัดไปและเอาคอยเนี่ยจะวิ่งกันกระเจิดกระเจิงเลยนะครับ ผมหมายถึงวิ่งขึ้นนะซึ่งนัยสำคัญจากการที่อาจจะปรับตัวจาก 53,000 ไป 58,000 เนี่ยนะครับ ก็จะมาจากอะไรครับ มีโอกาสที่จะย่อเกิดขึ้นระหว่างทางเล็กน้อยนะครับจะเป็นในฝั่งของการมา retest bullish megaphone pattern เพื่อที่จะไปต่อนะครับที่ทางนี้ค่อนข้างกาวพอสมควรเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้จะมากาวให้เพื่อนฟังนะ ผมให้เพื่อนดูในฝั่งของแท่งเทียนหรือพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นนะครับที่เพื่อนๆก็จะเห็นว่า target ถัดไปเห็นไหมว่ามันมีการเด้งย่อรับตามโซน Fibo ต่างๆ ที่มีนัยสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เด้งย่อนะครับ ยังไม่หลุดโซน Fibo ที่สำคัญต่างๆ ฉะนั้นแล้ว target ถัดไปแน่นอนมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามโครงสร้างที่มันกำลังทำอยู่นะตอนนี้นะครับนั่นก็คือ 57,000 หรือ 58,000 ดอลลาร์ที่ผมได้กล่าวไปนั่นเอง เมื่อมีการเบรกเกิดขึ้นนะครับเขาสามารถมีแรงดึงดูดนะครับก็คือเป็นแม่เหล็กเนี่ยดึงดูดไปหาโซนสีแดงได้นะครับก็คือเป็นโซนถัดไป ซึ่งไอ้จุดนั้นเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ 58,000 ดอลลาร์ขึ้นไป จนถึง 64,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วครับโอกาสนี้ก็ยังค่อนข้างเป็นไปได้ ส่วนถ้าถามผมนะ ในเมื่อ 53,000 ดอลลาร์เนี่ยมีจุดย่อเกิดขึ้นนะครับ มีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้น จุดที่ผมมองว่าเป็นจุดนะครับรับสำคัญสวยๆนะครับ เป็นจุดเข้าช้อนสวยๆ จุดนั้นเนี่ยจะเป็นในฝั่งของ value ที่น่าสนใจนะครับสำหรับ Bitcoin ก็คือโซนประมาณ 33,000 หรือตัวเลขกลมๆก็คือ 30,000 นั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไว้พิจารณาในการเข้าเทรดหรือเข้าช้อนเพิ่มเติมนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้ามีโอกาสในการย่อลงมาโซนนี้นะครับ แล้วเรามาอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆเลยกันนะครับก็จะเห็นว่าตลาดเอาคอยยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ มีการเบรกผ่านแนวต้านสำคัญย่อนะครับยังไม่หลุดนะครับ ฉะนั้นแล้วโอกาสในการปรับตัวต่อของตลาดเอาคอยทั้งตลาดเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับจนกว่าจะว่าจะมีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้น อย่างเช่น BITCOIN มีสัญญาณในการกลับตัวที่ชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ยตลาดเอาคอยก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับอาจจะมีการกลับตัวในตลาดเอาคอยก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นในฝั่งของเหรียญบางเหรียญที่ผมหยิบยกมาเป็นตัวอย่างอะไรกันนะครับก็จะเห็นได้ว่า APE เนี่ยนะครับได้มีการเบรกในฝั่งของแนวต้านสำคัญจาก trend line ในภาพใหญ่ๆออกมาแล้ว เพื่อนๆอาจจะเอา low เดิมเนี่ยเป็นจุด cut นะครับจุด TP เนี่ยก็ค่อนข้างกาวพอสมควรนะครับเพื่อนๆอาจจะเอาเป็น2ต่อ1หรือ3ต่อ1ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คร่าวๆนี่โอ้โหมันเป็น time frame ที่ใหญ่นะอาจจะมีการปรับตัวไปตั้งแต่ 3 จนถึง 4 ดอลลาร์ก็ได้นะครับสำหรับ F นั่นแหละครับเพื่อนใครที่อยากเข้าห้องรายเทรดแบบฟรีๆตลอดชีวิตนะครับผมมีอัปเดตแผนเทรดเป็นแผนเล่นสั้นนะครับแผนเทรด spot ผมก็อัปเดตไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนไปแล้วนะมันก็วิ่งไปกันหมดแล้วนะครับอันนี้ผมก็พาเพื่อนๆเทรดในวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีหลายเหรียญนะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีทุกวันนะครับตอนไหนที่มันคุ้มเสี่ยงและน่าเทรดผมถึงจะพาเทรดเพื่อนครับส่วนใครที่เหมาะสมที่จะเข้าห้องเทรดไลน์กับผมนะครับก็คือคนที่เทรดฟิวเจอร์เป็นประจำนะครับไม่มั่นใจในแผนตัวเอง หรือไม่ได้มีแผนเทรดฟิวเจอร์นะครับอยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์ต่างๆนะครับการที่เพื่อนๆอยากอยู่รอดในตลาดแบบยั่งยืนนะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR code Line นะครับทักเข้ามาหาผมได้เลย ผมจะเป็นคนรับเข้าห้องเทรดเอง แต่อย่าลืมทำตามเงื่อนไขด้วยนะครับและผมขอรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับก็คลิกลิงก์ OKX นะครับที่อยู่ใต้คลิปของผมได้เลยเนาะก็เทรดที่ OKX กับผมนะครับสรุปทิ้งท้ายนะครับในเมื่อถ้าเราเกิดสัญญาณในการกลับตัวแถวๆโซน 53,000 ดอลลาร์หรืออาจจะเลยโซนนั้นไปนิดๆหน่อยๆนะครับมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากพี่เพื่อนสังเกตว่าตามสถิติเองแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดการ halving เกิดขึ้นหรือวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับราคา bitcoin มันมีโอกาสที่จะย่อเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นการย่อแรงกลับลงมา test แนวรับสำคัญของ trend line นะครับฉะนั้นผมย้ำเตือนเพื่อนๆว่า 53,000 ดอลลาร์คือจุดสำคัญมากๆ ว่าจะส่งผลทำให้ราคา bitcoin กาวอย่างต่อเนื่องเอาคอยกาวอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงไปต่อในแนวโน้มขาขึ้น หรือจะเป็นจุดที่เราจะต้อง TP และเก็บกำไรออกมานะครับ53,000 ดอลลาร์เป็นจุดตัดสินที่สำคัญมากๆ โดยพฤติกรรมที่ผมเอาให้ดูนะครับก็คือกรณีแรกนะครับเป็นกรณีที่ราคาอาจจะมีการย่อโซน 53,000นะครับตามพฤติกรรมของแท่งเทียนที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสัญญาณต่างๆนะครับเราจะยอม cut loss หรือเก็บกำไรออกมานะครับโดยพฤติกรรมแท่งเทียนจะต้องมีแรงเทขายเกิดขึ้น ส่วนกรณีที่เราจะกาวกันนะครับนั่นก็คือเรารอแท่งเทียนที่ปิดเป็นแท่งที่มีแรงเทขายนะครับเนื่องจากเหตุผลที่ผมให้นัยสำคัญไปที่ 53,000 ดอลลาร์เนื่องจาก MACD ยังคง cross กันเหนือศูนย์อยู่นะครับโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น เรายังคงไม่ยอมหลุดเส้นค่าเฉลี่ยในภาพระยะสั้นนะครับเราสามารถดันเทรนต่อไปได้ แต่ถ้าปิดหลุดเราก็ยอมแพ้นะครับโบกมือ bye bye นะครับ และก็ในสำคัญที่ 53,000 มาจากสภาพคล่องด้วย ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปถึงนะ แต่ผมก็มองว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 53,000 ดอลลาร์ละกันนะครับถ้าเพื่อนๆถ้าคลิปของผมเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมคนละไลค์เท่านั้นครับ อย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดต ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ